สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พาชมบรรยากาศข้างทางค่ะ จะพาไปเที่ยวทะเล ธรรมชาติวิวข้างทางสวยมากค่ะ ชมบรรยากาศไปพลางๆ ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงที่จอดรถแล้วค่ะ หาที่จอดรถ มาถึงหาดทรายแก้ว ก็ถึงที่พักค่ะ ที่พัก เสร็จแล้วก็จะพามาชมท้องทะเลสวยๆ เลยจ้า น้ำทะเลสีฟ้าสวยมากค่ะ ช่วงตอนบ่ายๆ คลื่นแรงค่ะ สวยค่ะทะเล พามาชมธรรมชาติบรรยากาศ มีที่พักนั่งพักให้ด้วยค่ะ วันนี้ก็จะพามาเที่ยว บางคนก็เล่นน้ำกันค่ะ ส่วนมากจะมาถ่ายรูป ช่วงบ่ายๆ ค่ะ เราจะพามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆ กับแสงไฟ แสงสี สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ พาชมบรรยากาศ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม บรรยากาศยามค่ำคืนที่ท้องทะเล สวัสดีค่ะ